การบังคับให้บุคคลสูญหายหรือการอุ้มหาย และการซ้อมทรมานจัดเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง และเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมไทย ยกตัวอย่างเช่น คดีการอุ้มฆ่าบิลลี่พอลจี รักจงเจริญ แกนนำกะเหรี่ยงโป่งลึกบางกลอย พยานปากสำคัญในคดีเผาบ้านชาวกะเหรี่ยง หรือคดีอุ้มหายทนายสมชายนีละไพจิตรที่สูญหายโดยไม่สามารถนำคนผิดมาลงโทษได้ โดยเหตุนี้องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนตัวแทนภาคประชาชนคณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตัวแทนจากรัฐบาลและฝ่ายค้าน ได้มีความเห็นร่วมกันว่าควรมีกฎหมายตามอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญโดยการถูกบังคับ ประเด็นสำคัญในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เช่น กำหนดให้มีกลไกป้องกันปราบปรามการทรมานและการอุ้มหายโดยเจ้าหน้าที่รัฐให้ถือเป็นคดีอาชญากรรมกำหนดกฎหมายที่ครอบคลุมการเข้าถึงระบบยุติธรรม กลไกตรวจสอบโปร่งใสและความรับผิดชอบ ผู้ถูกควบคุมตัวมีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมจากญาติหรือกรรมการที่เป็นอิสระ ให้พบและปรึกษาทนายความ ให้มีการบันทึกสถานที่และสภาพร่างกายของผู้ถูกควบคุมตัว มีกลไกการร้องเรียนหากถูกทรมาน การชดเชย เยียวยา โดยได้ขยายนิยามของผู้เสียหายให้รวมไปถึงคู่สมรส ผู้สืบสันดาน บุพการีคู่ชีวิต และญาติผู้เสียหาย ทำให้กลุ่มคนดังกล่าวสามารถฟ้องร้องคดีแทนเหยื่อได้ คดีไม่มีอายุความจนกว่าจะทราบชะตากรรมของผู้ที่ถูกกระทำให้สูญหาย ติดตามและร่วมผลักดันให้ร่างกฎหมายนี้สำเร็จเพื่อเป็นหลักประกันแก่ความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิต โดยไม่ก่อให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในสังคมไทย มูลนิธิผสานวัฒนธรรม Cross Cultural Foundation